นี่นะคะ หมกหม้อปลานิลนะคะ วันนี้มีเมนูหมกหม้อปลานิลค่ะ ตักมาให้ชมกันแบบชัดๆเลยนะคะ ปลานิลตัวใหญ่นะคะ วันนี้ใช้ปลานิลหนึ่งตัวค่ะ หอมๆนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาทำหมกปลานิลนะคะ มีตะไคร้ หอมแดง แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็มาโขลกทุกอย่างก่อนนะคะ โขลกตะไคร้ กระเทียม แล้วก็หอมแดงก่อนนะคะ จะเอาตะไคร้กับกระเทียมลงไปโขลกก่อน ใช้ปลานิลหนึ่งตัวนะคะ ปลานิล แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ ผักชีลาว แล้วก็หอม ต้นหอมนะคะ ปลานิลหนึ่งตัวนะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลานิล แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วก็พริกกะเหรี่ยงนะคะ ไว้เป็นลูกโดด แล้วก็มาใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปตำ โขลก โขลกพอหยาบๆก็พอนะคะ นี่นะคะ เอาหอมแดงกับพริกลงไปแล้วนะคะ แล้วก็มาตำ ตำพอหยาบๆก็พอนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ ค่ะ พริกก็โขลกมาได้ประมาณนี้แล้วนะคะ มีพริก ตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะ โขลกพอหยาบๆ จากนั้นเราก็เอาใส่ตัก ตักเครื่องแกงใส่ลงไปเลยนะคะ เอาน้ำเทใส่ในครกนะคะ ล้างน้ำล้างครกเนาะ แล้วก็เราก็ตักน้ำในนี้นะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยผักชีลาวนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่ใบแมงลักนะคะ พอดีไม่มีเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่แค่ต้นหอมกับผักชีลาว แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ตามด้วยพริกลูกโดดนะคะ แล้วก็คลุกเคล้า ก็จะเอา เปิดแก๊สก่อนนะคะ หรี่ไฟอ่อนๆ เอาไฟกลางก็ได้นะคะ ไฟกลางๆ ดีกว่าเนาะ ไฟกลางๆ จากนั้นเราก็ปิดฝาไว้นะคะ อีกประมาณสัก 20 นาทีค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าปลาเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ 20 นาทีแล้วนะคะ พอดีตอนแรกนะคะที่ปรุงเนาะ ใส่เครื่องปรุงนะคะ ลืมค่ะ ลืมใส่น้ำปลาร้านะคะ ตอนนี้ก็ว่าจะมาใส่ช่วงนี้เลยนะคะ ประมาณครึ่งทัพพีก็พอนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ น้ำปลาร้า ใส่ลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาก็น่าจะสุกแล้วนะคะ ตอนนี้สุกแล้วนะคะ เช็คดูแบบนี้นะคะ เนื้อปลาก็สุกแล้ว นี่เลยนะคะ นี่เลยเนื้อปลาขาวๆ แบบนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมกหม้อปลานิลนะคะ หมกหม้อปลานิล กลิ่นหอมหอมนะคะ กลิ่นหอมมากๆ เลยค่ะ ก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หมกหม้อปลานิลพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ปลาชิ้นใหญ่ๆ เลยนะคะ นี่ปลาชิ้นใหญ่ๆ เลย กลิ่นหอมมากๆ เลย กลิ่นหอมสมุนไพรนะคะ เครื่องปรุงน้อยแต่อร่อยมากๆ เลยนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ